สวัสดีค่ะ เราจะไปต่อกันที่ราศีตุลธาตุลมนะคะ เมื่อสักครู่ราศีกันตัดฉับไป นะ เวลา ได้แค่นั้นนะ ก็ที่วางอยู่นี่ก็คือ ให้ชาลีแองเจลแนะนำ นะคะ ก็มี Present นะคะ อยู่กับปัจจุบันทำให้ดีที่สุดค่ะ เปิดเผยตัวตน ออกมาใช้แสงสดใสนะคะ ให้ของขวัญของรางวัลให้กับตนเอง อยู่กับปัจจุบัน ทำให้ดีที่สุด สดใสค่ะ เราไปเริ่มต่อกันที่ชาวราศีตุลธาตุลมนะคะ ห้าคำถามค่ะ เพิ่มหนึ่งคำถาม คำถามแรกค่ะ คู่ ชาวราศีตุลเป็นใคร ไปเกี่ยวข้องกับใคร คนชอบ ทำงานนะคะนะ งานหนักเหน็ดเหนื่อยแบกหามค่ะได้ลาภ ลาภใหญ่เลยค่ะ มั่นคง โชคดีจากความขยันนะคะ ชอบทำงานใหญ่ งานหนัก งานเหน็ดเหนื่อยค่ะ ชอบ แบกหามนะคะ โชคดีนี้ ก็สนุกสนานนะคะ เลือดลมแข็งขันขยันนะคะ ก็ได้การเงิน ร่วมกับคนรักคู่ครองคู่ค้าด้วย ตนเองนะคะ กรรมอาชีพนะได้ลาภ ยิ่งการงานนี้ ได้เสี่ยงนะได้ลองก็สนุกสนานนะ ชอบทำการงาน โลดโผนนะคะ มีผู้คนมาร่วมชุมนุมกัน นะอังคารราหูครูท่านทักนะ การเงิน หุ้นส่วนคู่ค้าฝ่ายตรงข้ามนะคะ สนุกสนานการเสี่ยงนี้ มีความสุขบ้าง มีคนไม่ดีประสงค์ร้ายมาป่นเปลี่ยนบ้างนะ ก็คือเพื่อนบ้านนะนะ ณ ตึกระฟ้าแห่งหนึ่งนะ มี บริวารมาสอดส่องนะคะ ถ้า เราไม่รักสงบเนี่ยนะ เราก็จะขยายผล กับเพื่อนบ้านที่ไม่ดีประสงค์ร้าย แต่เมื่อเรา สุขสงบ เราก็แข่งขันกับตนเอง มีความโดดเด่นเป็นตัวเองไม่เหมือนใครนะ ไปทำในสิ่งเดียวกันค่ะ เกิดการแข่งขัน ที่ว่า <coughs> ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะคะ ชื่อเสียงไม่คงอยู่ตำนานคงทนนะเป็นบุคคลในตำนานนะคะ มุ่งมั่นต่อไป นี่ อะไรใดๆยังไม่เท่าผลบุญธรรมกรรมเก่านะคะ ปลูกอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นนะคะคนรักการเงินก็ได้ร่วมการงานผู้คนมาร่วมชุมนุมกัน ก็มีเพื่อนบ้านด้วยนะ เป็นบริวารเก่ากันมาก่อนตามติดกันมาจากอดีตชาติถึงปัจจุบันชาติทำดีต่อไปค่ะ ไม่มีเหตุบังเอิญค่ะปลูกอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นสิ้นสุดการรอคอยเราก็จะได้ทำงานบุญงานกุศลมีดวงตาเห็นธรรมค่ะ การแข่งขันนี้แข่งที่ตนเองก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีมุ่งต่อไปมุฟออนไปข้างหน้านะคะ การเงินการค้า ร่วมกันกับ ฝ่ายตรงข้ามนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ เราเองนะตั้งแต่ มฤตยูลึกลับย้ายนะตนเอง เกิดการเปลี่ยนแปลงความสุขสงบนะคะชอบมันเพียรถือศีลปฏิบัติธรรมนะความสุขสงบก็ได้ลาภ จากงาน ที่ทำมายาวนานงานบรรพบุรุษสืบทอดค่ะ ถือศีลปฏิบัติธรรมก็ยิ่งพบกับ ผลของการทำความดีแล้วย่อมได้ดีแน่นอนนะ ตำแหน่งหน้าที่การงานมั่นคงเลยนะคะ มีบริวารผู้มีประสบการณ์และหนุ่มสาวมาร่วมชุมนุมกันค่ะ สนุกสนานค่ะงานนี้มีการแข่งขัน กันสูงนะคะแม้เศรษฐกิจจะฟุบแฟบอย่างไร ก็ไม่หวั่นไหวนะคะเพราะว่างานนี้ ทำ ด้วย ดวงตาเห็นธรรมนะนะ สิ้นสุดการรอคอยงานนี้ ก็มั่นคงมุ่งมั่นต่อไป ปลูกอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้น ก็ได้ในสิ่งที่ทำ นะการเงินแล้วก็ หุ้นส่วนคู่ค้า มาร่วมลงทุนค้าขายร่วมกันค่ะ งานบุญค่ะ ชอบถือศีลปฏิบัติธรรมค่ะ เป็นครูบาอาจารย์ที่ดี มีความสุขสงบ พบคู่นะคะก็มีเกณฑ์ได้พบคู่เนื้อนาบุญนะคะร่วมงานบุญการกุศลร่วมกัน พบคู่นี่ก็ ชอบทำการงานผาดโผนสนุกสนานนะคะ เลือดลมดีค่ะเป็นบุคคลในตำนานเลยนะคะ วัด เกิดอะไรขึ้นไปเกี่ยวข้องกับอะไร ตนเองเลยค่ะ เป็นผู้บริหารนักปกครอง นะ ความยุติธรรมเป็นผู้มีคุณธรรม ในการดำเนินชีวิต เก่งไม่พออ่ะบวกเฮงรวยแล้วค่ะ มีองค์กรห้างร้านใหญ่โตของตนเองรุ่งเรืองรุ่งเรืองพบรักก็ได้พบคู่ มาร่วมการงานกันนะคะก็ได้ลามาได้แต่งงานแล้วค่ะ ผูกพันมั่นคงเป็นเศรษฐีโชคดีที่สุดกับการงานนักเหน็ดเหนื่อยโชคดีที่สุดกับการเงินที่ได้มาจาก การลงทุน เป็นข้าราชการทำงานใหญ่ค่ะ ดำเนินชีวิตด้วยความตรงไปตรงมานะคะ นะยิ่งถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะ เป็นผู้นำชุมชนนะคะมฤตยูลึกลับเนี่ยวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดตนเองการยกย้ายการเปลี่ยนแปลง การได้รับความสำเร็จความรุ่งเรืองนะคะ เป็นคนเก่งนะคะ สอบแข่งขันที่ไหนก็ชนะ ทำงานใหญ่ที่ไหนก็สำเร็จเพราะว่า เป็นคนสุขุมรอบคอบ สติปัญญาดีสมองดี ก็ได้เป็นผู้บริหารการงานเลยนะคะ เกี่ยวข้องกับ เพศตรงข้ามหุ้นส่วนเป็นผู้มีประสบการณ์ในด้านการงานนะตนเองก็อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจนะ ใครจะคอยแข่งขันไปไหนปล่อยตามใจเขานะ ฝันเป็นจริงแล้วไล่ล่าความฝัน คนเรานะ มีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆคล้ายๆกันนะแต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันนั่นคือความฝัน จะไม่ปล่อยให้มันหลุดมือนะ ฝันเป็นจริงนะ ขยันหารัก เริ่มที่ตนเองก่อนค่ะอ่อนน้อมถ่อมตนก็ได้เป็นที่รักนะเป็นคนกว้างขวางนะคะ มีเสน่ห์นะคะแล้วก็เป็นคนสุขุม มีโอกาสได้เป็น ผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ผู้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาชอบมันเพียรถือศีลปฏิบัติธรรมหามุมสงบให้กับตนเองค้นพบตัวตนของตนเองที่ดิ้นรนไขว่คว้าสิ่งที่ปรารถนานั้นก็ไม่อยากได้แล้วกิเลสตัณหาที่อยากได้ก็คือความสุขสงบพอเพียงสุขใดไหนเล่าจะเท่าความสุขสงบก็ได้พบกับตัวตนของตนเองนะตนเองนี่ก็ได้ค้นพบการเปลี่ยนแปลงนะคะ งานอยู่เบื้องหลังงานครูบาอาจารย์ดีมาก มีโครงการระยะยาวกับงานเนี้ย ศึกษาใฝ่รู้ไม่สิ้นสุดนะ งานศิลปะ เป็นศิลปิน เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีค่ะ แตกฉานในการงานปิดจ็อบแล้วนะคะ ใช้ชีวิต สมถะสันโดษร่วมกันกับคนรักรัก คนเนี้ยคนทางไกลค่ะได้ลาภร่วมกันทำการงาน ร่วมกันแตกฉานในการงาน เป็นผู้นำนักปกครองและเชี่ยวชาญในงานก็ได้ แต่งงานกันนะคะ มั่นคง เหนียวแน่นเลยค่ะ ดาวเสาร์ในเรือนเสาร์นะคะพันธุ ผูกพันกัน แม้จะห่างกายแต่ใจไม่ห่างกันนะคะ เสาร์ในเรือนเสาร์ เป็นสีกลัคนานะ กาลโยคเนี่ยถูกฉลกโชคเฉลาก็ได้พบกับ ลาภผล จากคนไกลด้วย แตกฉานในงานค่ะ เป็นผู้รักสงบ ค้นพบตัวตนของตนเอง เป็นนักปราชญ์ค่ะบรมครูผู้อย่างรู้ค่ะ เกี่ยวข้องกับอะไร เกี่ยวข้องกับผู้คนมากมาย เป็นนักการเมืองนักปกครอง ฝันเป็นจริงค่ะ คนอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับ ไม่ขัดแย้งกับครูบาอาจารย์นะคะ ตนเองก็มุ่งไป ค้นคว้าตัวตนของตนเองต่อไป สุขใดไหนเล่าจะเท่าการได้รู้จักตัวตนของตนเองแล้วก็ต่อยอดโครงการระยะยาวงานศิลปะ เป็นคนใจเย็นนะคะ ใจดีใจบุญสุนทาน Where ที่ไหน ที่ไหนนะคะ ความเข้มแข็งปรากฏนะคะ พึ่งพาตนเองตั้งแต่เล็กน้อยจนเติบใหญ่ คนเข้มแข็งค่ะ คนเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ การตัดสินใจครั้งสำคัญ ถ้าจะปรารถนาการเงินหมุนมาเนี่ยนะ ก็ลุ้น ก็ต้องพึ่งตนเองก่อน เมื่อตนพึ่งตนเองได้แล้ว ก็เกิดการแข่งขันที่ตนเอง ความประมาทนะคะ คือความไม่แน่นอน ความแน่นอนคือความไม่แน่ไม่แน่นอน ก็ไม่ประมาท การเงินหมุนไป แข่งขันที่ตนเอง เกิดการแข่งขัน ทำในสิ่งเดียวกัน กับคนอื่น ตนเองก็มีความโดดเด่นเป็นตัวเองไม่เหมือนใคร สร้างกลุ่มก้อนการงานหมุนเงินมา สนุกค่ะ งานเนี้ย เขย่าเลยค่ะ สนุกสนานตื่นเต้นค่ะ งานเนี้ยได้ทำแล้วมีความสุข การเงินร่วมกับคนรัก ฝ่ายตรงข้ามคู่ครองนะคะ ทั้งหลายก็มาร่วมสนับสนุนร่วมชุมนุมการงานนี้ค่ะ งานนี้โดดเด่นเป็นตัวเองไม่เหมือนใครค่ะ อังคารราหูครูท่านทักได้การเงินจากคนรักคู่ครองฝ่ายตรงข้ามเลือดลมดีค่ะ สนุกสนานกับการงาน ลงมือทำ เสี่ยงแล้วสนุกค่ะ เลือดลมดีแข็งขันขยันแม้เศรษฐกิจจะฟุบแฟบเป็นเช่นไร ก็ ไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่า มีการเงินหมุนมาให้ล้นตลอด เป็นผู้นำนะคะนะเป็นผู้นำผู้เข้มแข็งอ่ะนี้ก็ได้ลาภรุ่งเรืองจากที่ตนเองได้ทำการงานสืบทอดจากบรรพบุรุษมานะคะ ค้นคว้าตัวตนของตนเองนะก็ได้เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีค่ะทำการงานเกี่ยวข้องกับงานเลือดลมแข็งขันขยันค่ะ งานสุขภาพค่ะมีโครงการระยะยาวงานนี้ก็เป็นบุคคลในตำนานนะคะ ชื่อเสียงมีคงอยู่ตำนานคงทนนะ ได้ทำการงานที่ได้ถ่ายทอดวิชาการความรู้ปิดจ็อบแล้วค่ะ นะภายภาคหน้าได้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นคุณหญิงคุณนายคุณชายนะคะสมองดีสติปัญญาดีก็มีคนยกย่อง ให้มาเป็น หนึ่งเดียวค่ะมีภาระไว้มากมายก็วางเฉยอุเบกขามีพรหมวิหารธรรมมุทิตาจิตนะคะนะก็ได้พบคู่ มีเกณฑ์ได้ค้นพบตัวตนของตนเอง เป็นบรมครูผู้ยังรู้ก็ได้พบคู่ที่ คนต่างถิ่นแดนไกลนะคนเงียบนะคะคนแตกฉานในการงานสืบทอดวิชาความรู้ นำมาเป็นความฝันเออนำมาทำให้ความฝันเป็นจริง เป็นคนใจคอกว้างขวางเปิดเผยนะมีจินตนาการกว้างไกลมีความสุขสงบดีค่ะ The World เสาในเรือนเสาพันธุครอบครัวนะเสาเป็นสีลัคนานะกาลโยกบอกว่าถูกโฉลกโชคเฉลา นะได้รับความมั่นคง กับการงานธุรกิจงานอสังหางานกสิกรรมงานในครัวเรือนพวกคู่นี่ก็ มั่นคงผูกพันกันเพราะเป็นเนื้อคู่กัน หมุนมาเจอกันก็ได้ละสร้างโลกร่วมกันเดินทางไปหลายร้อยถิ่นที่นะ รู้รอบตัวและ เดินทางรอบโลกก็ได้ค้นพบตัวเองก็ได้พบกับความสุขสงบสันติสุขนะกับงานที่ทำนะคะ พบคู่ก็เป็นเนื้อคู่มีเกณฑ์ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศได้สร้างโลกโลกร่วมกันแล้วค่ะ ก็ไม่ประมาทอีกต่อไปกับพอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้นะคะ มีเทวดานางฟ้านะคู่เทวดาจัดสรรให้พอใจและพอเพียงค่ะ คู่และตนเองก็ได้ทำในสิ่งเดียวกันนะคะ ด้วยปัญญาความรู้ เชี่ยวชาญในงานเฉพาะด้านนะคะ มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักในวงสังคมชั้นสูงนะคะ เว้นเมื่อไหร่ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน ไม่มีอะไรแน่นอนก็ไม่ประมาทนะแม้เศรษฐกิจเศรษฐกิจจะเป็นเช่นไร ก็ขยันหารัก หาการเงินรายได้จากสิ่งที่ฝันนะจินตนาการกว้างไกลอะไรที่ทำเนี่ยแตกฉานในงาน ขยันหารัก ขยันต่อไปนะ ก็ไม่ประมาทนะคะ ก็มีรถบ้านหลักทรัพย์ที่ดินพร้อม เว้นเมื่อไหร่นะก็ตั้งแต่ รอบโลกหมุนมา สามสิบ ปีต่อมานะ ตั้งแต่ ห้าธันวาคมหกสาม ยาวไปยาวไกลเลย เสาในเรือนเสาพันธุก็ได้พบรักในฝัน นะ ก็ได้พบกับเนื้อคู่ คู่แต่ปางก่อนหมุนเวียนมาตามวัฏจักรของกาลเวลานะ ก็มาร่วมสร้าง หลักแหล่งที่อยู่อาศัยนะ สร้างธุรกิจอสังหา โรงเรือน โรงเรียน โรงแรมนะ เพื่อการค้าค่ะ ฝันเป็นจริง ตามกาลเวลานะคะ รวยแล้วค่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลงมือทำอยู่ในกำมือของตนเอง ฝันอะไรลงมือทำ ไม่ประมาทค่ะ ลงมือทำเท่านั้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ พรหมลิขิตจัดให้ค่ะ สำเร็จแล้วค่ะ ความมั่นคง กับธุรกิจ เว้น ก็รวยแล้วนะคะ การเงินนะเลือดลมแข็งขันขยัน นะ ก็ได้พบกับการลงทุนรุ่งเรืองนะคะ เฉลียวฉลาดค่ะ ในการค้า ติดต่อกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศ สดใสนะคะด้วย ความอุดมสมบูรณ์ด้วยปัญญานะผ่านการศึกษามาต่างชาติต่างแดนต่างประเทศแล้วนะคะนำมาต่อยอดธุรกิจการค้า เว้นเมื่อไหร่นะก่อน นะตั้งแต่ดาวเสาร์ย้ายมาอยู่ในเรือนพันธุความมั่นคงปรากฏนะคะ ก็ได้ทำความฝันเป็นจริง ทุกสิ่งทุกอย่างบ้านรถหลักทรัพย์ที่ดินความมั่งคั่งร่ำรวย พวกคู่นี้ก็มีเกณฑ์ได้พบกับ มหาเศรษฐีทางไกล ได้ติดต่อค้าขายกันต่อไปค่ะ งานออนไลน์ งานสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ ก็เป็นบรมครูผู้ยังรู้ แต่งงานเถิดเจ้าถ้าเจ้าได้พบคนดีได้พบกับคนดีค่ะ มีศีลธรรมดี คู่เนื้อนาบุญแต่ชาติปางก่อนหมุนมาเจอกันใหม่ ได้ร่วมงานกันสนุกสนานค่ะ เป็นเนื้อคู่เทวดาจัดสรรให้ค่ะ งานวิชาการงานความรู้ความสามารถนะเชี่ยวชาญชำนาญนะช่ำชองนะคะนะ อสุรินราหูอังคารนะอังคารราหูครูท่านทักว่าไว้การเงินนะคะ จากคู่ถูกใจมาก ได้พบคู่ที่มีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม คนสงบนะคะ ปรารถนาสิ่งใดไม่อยากได้อยากเป็นแล้วนะคะเพราะว่ามีครบแล้ว รักสงบ คู่นี้ก็ คนทันสมัยนะคะแม้จะอ่อนวัยกว่าก็มีวิชาความรู้ติดตัวนะคะเป็นบุคคล ที่ ได้รับการอุปถัมภ์การเงินจากญาติมิตรบริวารทั้งใกล้และไกลต่างชาติต่างถิ่นนี้ ดีมากแตกฉานในการงานนะเป็นคนมีสติสุขุมรอบคอบนะคะ มีปัญญาชำนาญในงานที่ทำ ปรารถนาสิ่งใดอยากได้ยังมีอยากเป็นอะไรลงมือทำสำเร็จหมดแล้วก็เลยไม่อยากแล้วนะ ได้พบคู่ ทางไกลนะตนเองก็ได้ แต่งงานนะ คู่พรหมลิขิตค่ะเคยร่วม ชีวิตกันมาก่อน กงล้อกงเกวียนเริ่มทำงานนะคะ คู่นี้ก็ได้ทำการค้าร่วมกันการเงินการลงทุนการเสี่ยงนะคะ ไม่เสียเปรียบใครนะคะ เป็นผู้มีสติในการ ลงทุนการลงมือทำนะลาภผลนี้เกิดด้วยได้ด้วยปัญญาค่ะ How อย่างไรยังไงต้องทำยังไงงานการเงินรายได้นะคะ งานเกี่ยวกับเครื่องจักรยนต์กลไกงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์การโฆษณาประชาสัมพันธ์สื่อออนไลน์เงินดีมากสำเร็จมีเหลือกินเหลือใช้ด้วยปัญญา บ้านรถหลักทรัพย์พร้อม การศึกษาดีนะคะความเป็นอยู่ดี ก็มีพลังมากมายที่จะหาการเงินจากงานการสื่อสารนะคะ เชื่อมั่นในตนนะคะคนที่ กล้าหาญกัดไม่ปล่อยกับงานนี้ ทำมายาวนานแล้วทำต่อไป งานนี้แหละเชี่ยวชาญชำนาญที่แตกฉานนะคะ เป็นผู้รู้เป็นบรมครูผู้หยั่งรู้ค้นพบตัวตนของตนเองชอบถือศีลปฏิบัติธรรมด้วยนะคะเป็นผู้ยินดีรับใช้นะคะเป็นผู้ให้ค่ะงานนี้ก็แตกฉานในงานได้รับยกย่องให้เป็นผู้ปิดจ็อบแล้วนะคะมีชื่อเสียงสมฐานะกับการที่ตนเองได้ศึกษาค้นคว้า ก็สนใจในศาสตร์วิชาเก่าแก่วิชาทางการแพทย์นะคะเป็นหมอยาที่ดี แตกฉานในงานเฉพาะด้าน มุ่งมั่นต่อไปศึกษาเรียนรู้ไม่ปล่อยให้หลุดมือโครงการระยะยาวค้นพบตัวตนของตนเองมีความสุขสงบ คนตัวเล็กรูปร่างสันทัดแต่ก็ได้รับยกย่องให้น่าเชื่อถือว่าเป็นผู้มีประสบการณ์ความรู้ค่ะมีบริวารน่ารักมากมายมาแวดล้อมนะคะ รุ่งเรืองเป็น คนที่มีความสุขสงบนะคะได้เกี่ยวข้องกับบริวารนะ ผู้ใหญ่ผู้น้อย ให้รับ ได้รับความ นับถือนะคะ คนที่ ทำเกี่ยวข้องกับผู้คนนะไกลๆมาสนับสนุนค่ะ อันนี้พบรักก็ได้พบคู่คนไกลแม้จะอ่อนวัยกว่าก็แตกฉานในการงานเป็นคนพูดน้อยรักสงบค่ะ พบรักกับคนไกล ก็ มีคนทางไกลมีบุตรหลานบริวารที่มาเกี่ยวข้องด้วยนะ มาเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ที่เรามีเราก็อยู่ให้ห่างนะ ความสุข ค้นพบที่ตัวเราไม่ใช่ข้างนอก ยังมีบุตรหลาน ขี้งุนงิดฉุนเฉียวง่ายเข้ามาเกี่ยวข้อง กับท่านครูนะคะ คำถามสุดท้ายแล้วค่ะทำไม ฝันจะเป็นจริง มีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน สิ่งที่ไม่มีนั่นคือความฝัน อยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือ ไล่ล่าสำเร็จแล้วนะคะ เป็นขาบุกรุกเข้าไปทำความฝันเป็นจริง นะการเงินคู่ก็มีเกณฑ์ได้พบคู่รักในฝันทางไกล เกณฑ์ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศตนเองก็เป็นนักเดินทาง ขารุยนะบุกค่ะ งานนี้งานเนี่ยเข้ากับสุขภาพงานฟิตเนสดีมากฝันเป็นจริงเป็นนักไล่ล่าความฝัน ขยันหารักก็ได้พบกับคนในฝันค่ะ มีความสุขได้แต่งงานกันอยู่กันจนแก่จนเฒ่านะคะ การเดินทางก็มีความสุขมีรถลา การเงินรักทรัพย์บ้านที่ดินการลงทุน การค้ากับชาวต่างประเทศดีมากกับคนไกลค่ะ แม้จะอ่อนวัยกว่าก็ มาให้คุณค่า ให้ผลประโยชน์ร่วมกัน อยู่กันจนแก่จนเฒ่าเป็นเนื้อคู่กันค่ะ เป็นคนเชื่อมั่นในตนนะมุ่งมั่นตั้งใจนะในการทำอะไร ก็เป็นผู้กล้าหาญนะร่างกายแข็งแรงกำยำแข็งแรง แวดล้อมด้วยบริวารทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อยก็สบายแล้วนะคะ ดูผู้คนแวดล้อม ทำงานบ้างพักผ่อนไปบ้างรุกรุกบุกเข้าไป เป็นผู้กล้าหาญเป็นนักกีฬาตัวจริงเลยนะคะ เป็นทหารตำรวจนักปกครองนักกีฬาก็พบคู่ก็นำพาให้ชีวิต และการค้ากับคนไกลทำให้ชีวิตสะดวกสบายค่ะ ทำการค้ากับต่างแดนกับหุ้นส่วนดีมากนะมาสนับสนุนร่วมการงานกันนะคะอังคารราหูครูท่านทักท่านทักไว้ว่าได้การเงินการค้ากับหุ้นส่วนฝ่ายตรงข้ามคนรัก ด้วย ความขยันนะคะพร้อมกับมีชื่อเสียงรุ่งเรืองมาด้วยค่ะงานนี้มั่นคง พบเนื้อคู่คนไกลค่ะ ผู้กล้าหาญนะคะนักกีฬาตัวจริงหุ่นกำยำแข็งแรงหุ่นเหมือนนักกีฬาทั้งคู่เลยนะคะ รักในสิ่งเดียวกันนะอยู่และทำร่วมกัน จน อายุมั่นขวัญยืนนะ แวดล้อมด้วยบริวารตนเองก็เป็นผู้ ดูแลเอาใจใส่ด้วยความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นค่ะ เป็นนักต่อสู้ต้องสู้จึงจะชนะนะคะ Compassion กลมเกลียวปรองดองนะคะ มีความเมตตาสงสารที่ตนเองก่อนก็เออล้นออกมาก็เมตตาสงสาร ญาติมิตรรายล้อมค่ะ Knowledge ค่ะเป็นนักปราชญ์แล้วค่ะ เป็นผู้มีสติปัญญานะ ผ่านตำรับตำราเรียนรู้ ก็ใช้แสงสดใสแต่กิ่งก้านสาขาออกไปนะคะ เป็นร่มเงาให้ตนเองและเป็นร่มเงาให้กับญาติมิตรต่อไปค่ะ Knowledge เป็นผู้รู้ค่ะ ผู้เรียนรู้ใฝ่รู้ Freedom อิสระเสรี เหมือนนกน้อยโบยบินออกจากกรงขังสู่โลกกว้างนะเป็นนักเดินทางนักต่อสู้ชีวิตค่ะ ไม่ยอมแพ้ กับอุปสรรคนะคะ ได้พบกับการเงินรายได้ได้มาจาก การงานที่ แข่งขันขยันนะคะ นักกีฬาตัวจริงค่ะ